สบายดีป้าลุงพบกับช่องของน้องมิตรป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้แม่จะมาแกงเห็ดสู่กินป้าลุงมื้อนี้
ตัดสบายดีพี่น้อง หลังจากเสียหามาเฮากับเขาครัวเลย
แม่นหามาฮ้อนๆสดๆเลยป้าลุง
แม่น
นี่ก็มาสิมาแกงฮ้อนๆสดๆสู่กินนี่ป้าลุงเอ้ย
แม่น กำลังตาบักพริก
แกงฮ้อนๆสด แซ่บป้าลุงเอ้ยเด้หม้อกำลังเดือดเลย
กำลังกด
ปาดโต มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ตา
แกงเห็ดก่อ
แล้วก็เอื้อพัน เอฟ ซี ทุกๆท่านกินข้าวนำกัน แกงเห็ดแซ่บๆ ตอนนี้กำลังแกงอยู่ป้าลุงเอ้ย หม้อกำลังเดือดเลย
ลงไปแล้ว
ใส่ปลาร้าปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาป้าลุง
ลงไปแดก หามาแล้วก็ ดีแกงกินข้าวเช้าเลย
แม่นหามากับพอดีแกงเลย
ตะกี้ว่าสิตอนหาตอนเพลนแต่ว่าเฮาบ่มีแนวกินเฮาก็กินข้าวเช้าเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วป้าลุงมัน
แม่น
ปาดโตหามาแล้วก็ล้างแกงเลยป้าลุงกินตอนเช้าเลย
เช้านี่ก็สิเลี้ยวไปเพลนเลยแหละ
แม่นหายเติบป้าลุงเอ้ย
แม่น ต้มเลย
ปาดโต
แต่จะแสบเดี๋ยวหมดจ้อมาเด้อหมดจ้อมาเด้อ
หมดจอมาเลยป้าลุง
มากินน้ำขอบครัวแม่ตาเด้อ
อืมมาพริกลงตัวนี้ ปาดโต ตำหมักพริก
อืม
ลงไปเลย ใส่ผักลงไป
ติ้วตุ่ม
ผักติ้วลงบัดนี้
อืม
ถ้าเบิ่งตอนกินเลยบ่ลงบัดนี้เด้อ
แม่นหมดจ้อมาเด้อหมดจ้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆ
หมดจอมาเลยบ่ลงบ่
เห็ดก่อยำแรง
มาแล้วปะลุงพุ่นน่ะสุกแล้ว
กินมานั่งให้มา
อื้อหือ แนวกินเฮากับปะลุงมีต้มไข่แล้วก็ป่นเห็ด
เดี๋ยวนี่นะ
ลงมือแล้วปะลุงเอ้ย สาบ่สาบ่ทันได้ปะลุงเอ้ยแกงเห็ดก่อฮ้อนๆ
ยายแม่ยายมาเด้อแกงเห็ดก่อเด้อ
เด้อแม่ไม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
พี่น้อง มาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ คุณตาแล้วก็เอื้อพัน เอฟ ซี ทุกๆท่านป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้
อืม แม่มาจ้าเพิ่งกินก่อนค่ะ
แกงเห็ดก่อแซ่บๆเลยหมอ ยังฮ้อนๆอยู่เลยป้าลุงเอ้ย
มาจ้าเพิ่งกินก่อนเพิ่นรีบไปเห็นงาน
อันนี้ไปเฮ็ดงานแล้ว
บ่ได้ กินข้าวแม่มา
อื้อหือ ดอกงามเลยลุง ไปหากับแม่สองคน
แม่แม่น้องกิดน้องเมย์ก็น้ำไหลโอ๊ยเต็มกระตาเลย
น้องขีดบอกว่าบ่ไหวว่าซั่นไปเมื่อวานนี่จนขาลา
เหนื่อยเลยค่ะ
ก็คือว่าเมื่อยแห้ง
นี่ก็ว่าสิโทรบอกน้องขีดเอาซ้ำดอกรถพ่วงไปหลับอยู่
เงินเงินมันโกกยาว
คนห้ามมาได้เนาะ ทำไมเราไม่อยากเรื่องว่าไปอีกเราไปก็ได้
ไปแล้วเจอยันแต่คนเต็มเลยแบบ
แม่ สิมาก็ได้ให้ก็เห็นเหตุ
แซ่บๆไปลุง
มีหมอที่เขามาให้แน่
โอ้
อื้อหือ แกงเห็ดก่อนยำยำแรงไปลุงไหม
แม่คนหาหาคน
หาที่แรกก็เคลียร์แล้วก็เปิดสิพ่อไปลุงไหม
สามน้ำสี่น้ำไม่อยาก
ไปตอนเทิงไม่ได้
คนอยู่ไปเนาะกัน
กลางๆอ่ะใบตองจะสิเป็นวินเลย
ประมาณนั้นแล้วเอาแล้วเอาการพ่อยตัดสาดเลย
เห็นเขา
กันตาย
น้ำตาลแล้วก็กวาดกวาดกวาด
ว่า
มันกวาดง่ายเด้
ให้ดอกจูมันเห็นดอกกันดอกบานเนี่ยบ่เห็นเลย
มันปีนเนาะ
มันปีนไปเลย บางน้ำเขาก็ออกลายแล้วไปลงเลยเป็นลายบางน้ำเขาก็กิน ก็จะบ่ไหวไปแล้วบัดนี้เลย
ว่าเนี่ยก็ปิดแบ่งให้เอื้อน้องคนละหน่วยละหน่วย
แม่
อ๋อเนาะ
ที่หกหน่วยว่า
ไม่เอาอย่างนี้ ไปสองก็ไปยัง ทำนี่กินไงมันแสบ แต่คนในมันทุกงาน
พอดีแสบเลยครับ มันกินไก่เบิดสี่โตไปลงไว้มัน ภาพนี่เบิดไก่สี่โต
ไปสิไหนไปสิโต
ไข่สี่หน่วย มันสิไก่สี่โตเลย
ร้านมันอยากเข้มเหมือนจะ
อยู่แกงให้กรอบก็ได้
อืมเข้มบ่สู เริ่มเลยเข้ม
สบายดีป้าลุงกินข้าวเช้านำกันเด้อวัดสุขุทุกคนเด้อ
ได้ไปต้องอิ่มแล้ว
กลับมากลับมา
บ่าวตาหากนมาแต่เวียกไปเวียก
มันจะอิ่ม
ไปเวียกเจ้าสาว
ลาไปเลย
น้ำมันน้ำผิดอะไรแล้วเถอะเข้ามา
อืมอืม คือเอาไปเฮ็ดเผาซะ
เป็นงามเบิดเหรอ
นั่นคือ
เป็นงามขึ้นเบิดเหรอ
ตัวงามกินก่อน
ตัวร้ายตัวงามมันอยู่ข้างท้าย เนี่ยกำลังมา
บ่มีแต่ดอกงาม
จะดอกงามๆเลยสายอยู่เทิง
อืมกินเยอะ
มาแกล้งกันเลยเถ่า บอก
บ่ออยู่ลุ่มไม่ได้ดอกเขา อยู่ทางดอนกลางเดินไปดอนนั้นก็ไปบ้านตะเลิศนะนี่แต่ดอกตูม
ไม่ว่าได้ดอกขาวร้ายกว่า
อืม
อืม
อืมได้ดอกตูมแล้วกว่ากินเบิร์ด
คนคนก่อนเลือดยังมีอยู่เถา
เบิ่งแม่ถวยมันคือ ปั้นอันขัวจี้หล่อเลยว่ะ
อืม และบ่าวตาหาไปเนี่ยเอางามมาหลาย
แต่ยามมาลาพอดีเหลือแต่ใบตอง
อืม
ไม่ต้องลาไปลง
เพราะ การเฮ็ดเดือนเมษา ตอนร้ายมันจะย่ามมัน ตกกะ
ตกไก่ไก่สีดำหน้า
อืม
แม่แล้วมันคือกับขึ้นจะดำหน้าคือหาให้เลย
ไปหากลางเว้นเขาเจ้าหาหลาย มันจะไปเยี่ยงอร่อยสบาย
ไปเฮ็ดเฮือนอยู่พุ่นเลย
ไหว
ก็ออกไปเงียเอาเลย
ก็จะเห็นแต่ห้อยเขาจะเอาครัวคู่คู่แม่ตะโอนเลยเนาะ
อืม
เขาจะหาโศกไว้ทำมากเขาจะเอามาเยืองเอา ตัวอ่อนมาเลย
นั่นบอก
ให้คันเจ้าเงี่ยงเฮาเออคันเจ้าโคตรเฮาก็ลัดเงี่ยงอ้าวบัดนี้
อืม เจ้ามันออกไปได้ และมือว่างๆนี่ลงไปเยี่ยมชวนลุงมา
มื้ออื่นก็เอาอีกเด้อ นี้ยังก็นอนก็
อื้อหือ
แล้วแม่แม่เอาไว้กินกลางคืน
เราหิวข้าวแห้งไปลงไหม
เจ็บแผลไว้แท้ เป็นเฮ็ดนี่ เป็นเฮ็ดอันนี้กินบ่เปิดบ่คือเฮ็ดเป็นปวกเฮ็ดแล้วนั่นเฮ็ด เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกนั่นก็เปิดไว้
ว่า
เฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะเฮ็ดอันนี้บ่อยากเปิดปานใด
เฮ็ดพอนะ
กินกินเรื่องเลยก็ได้
เฮ็ดพอกินแบบเป็นหน่วยนะ จุบ แบบจากกับ
โอ้ย
ได้แบบลงไหมน้องกินกินแต่เฮ้ยยังบ่อิ่มเลยนี่อิ่มแล้วน้องกินกัน
ลาไปลง
เอามาแน่นะหมดเลย
ทั้งอิ่มแล้วเลยอ่ะ
เรื่องจะบอกจ่าไปลง
มื้ออื่นมาตักเอาอีก
ต้มไข่ย่างมาตูมมา ก็ให้บาต้าต้มอยู่เลยนะ
บ่ตะมาลำลังไปลงเลย ยังเฮ็ดก็ยังบ่หลายป้าลุง ได้ป้าลุงมาหานี่น้องมีก็ขอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้า
ก่อนคลิปหน้าเด้อ
พอกันใหม่ป้าลุง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนป้าลุงพอกันคลิปหน้าสบายี
บายด
ดี